สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดเหล็กเยอรมันนะครับเหล็กต้านสนิมเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ ชุดนี้สองใบแรกเป็นของช่างหย่อยนะครับ เป็นของช่างหย่อยสไตล์มีดแร่นะครับเนี่ย ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ใบยาวหกนิ้วครับ กว้างสองนิ้วครับ สันอยู่ประมาณสี่มิลครับ ขึ้นรูปโดยอาจารย์ปู่นะครับนี่ตราหัวหมูติดตรงนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ใบที่สองนะครับ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ความกว้างสองนิ้วนะครับสันสี่มิลครับ ผลงานอาจารย์ปู่เหมือนกันครับ ส่วนใบที่สามนะครับ ก็มาสไตล์มีดแร่มีดใช้งานทั่วไปเหมือนกันนะครับ มาในสไตล์ขัดขาวนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ ใบยาวอยู่ที่ แปดจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับสันอยู่ประมาณหกมิลครับค่อยๆตีไล่ปลายนะครับ เล่มนี้นะครับขึ้นรูปนะครับ ตีหลาบตีแถกจากช่างเอกนะครับแชมป์ประเทศไทยนะครับช่างเอกเป็นคนขึ้นรูปให้นะครับ แล้วก็ผม นะครับผมมาเก็บงานกับช่างสลันนะครับ สวยงามนะครับดาบไม้พยุงนะครับหมุด หมุดใหญ่ๆเลยนะครับสี่จุดเลยนะครับ นี่ครับ ราคาเล่มละ สองพันหกร้อย ครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับ เล่มที่สี่ครับ ยาวอยู่ เจ็ด เจ็ดจุดแปด นิ้วครับ กว้าง หนึ่งจุดแปด ครับ สันตรงนี้ครับ หกจุดห้า มิลครับแต่มันเป็นงานตีไล่ปลายแล้วก็เป็นงานทำคมหลอกตรงสันคล้ายๆโบวี่นะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ นี่ครับลายด้าม สวยนะครับ จับตรงนี้ได้เลยนะครับ ความชื้นของมือไม่มีผลกับเหล็กตัวนี้นะครับ จุ่มน้ำจุ่มน้ำสนิมแล้วก็นำมาผึ่งไว้สนิมยังไม่ขึ้นเลยนะครับถามว่าเหล็กต้านสนิมสนิมขึ้นไหมขึ้นนะครับ มันไม่ได้คำว่าป้องกันนะครับมันแค่ต้านนะครับ ทำให้ขึ้นช้าหรือขึ้นน้อยนะครับ นี่ครับเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับ ราคา สองพันหกร้อย ครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับ มาเล่มนี้ยาวนะครับยาวที่สุดเลยนะครับ ทดสอบคมมาแล้วนะครับฟันไม้เนื้อแข็งมาแล้วไม่มีปัญหานะครับเล่มนี้ยาวอยู่เก้านิ้วนะครับ ยาวเก้านิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วสันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลทว่าตรงนี้เจ็ดนะครับ เจ็ดมิลไล่ปลายนะครับ นี่ ตรงนี้มี รอยตียับนะครับนิดนึงนะครับ ไม่ใช่รอยร้าวนะเป็นรอยตียับคือตีทบเหล็กแล้วมันพับเข้าไปนะครับ นะครับด้านนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีปัญหากับการใช้งานนะครับด้ามครับ นี่ครับลายสวยครับ เล่มนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย เล่มสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็เป็นมีดค่อนข้างใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะครับ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเก้า เกือบเกือบสองครับเกือบเกือบสองนิ้วสันอยู่ที่เจ็ดมิลครับค่อยๆตีไล่ปลายนะครับ ทำคมหลอกนะครับคล้ายๆกับโบวี่นะครับ สวยครับด้ามครับ นี่ครับ เล่มสุดท้ายนี่มาพร้อมกับซองหนังนะครับ หนังฟอกฝาดนะครับ นี่ครับ ราคา สามพัน บาทนะครับผม สามพัน บาท นะครับ ทุกราคานะครับ ทุกราคาเป็นราคาพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม กับเดี๋ยวเรามาทวนราคากันนะครับสองเล่มแรกนะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผลงานช่างหย่อยนะครับ เล่มที่สามเล่มที่สี่ราคา สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย นะครับ เล่มที่ห้านะครับราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย เล่มสุดท้ายราคา สามพัน บาทนะครับผม โอเคครับชอบเล่มไหนทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ